สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เฮาลงมาในบุงสวนของเฮาเนาะค่ะ น้ำท่วมสองรอบแล้วนะคะ นี่ ลาดเบิดเลย ขึ้นถึงนู้นนะ <coughs> อันนี้มันสิเป็นร่องต่ำนะ ค่ะ ลาดไปเบิดเลย ดูอ้อยดู ดูมะกอยังอยู่ อันนี้คือ ตัดต้นมันลงนะคะ ตัดต้นลง ลูกมันยังมีอยู่ค่ะ อันนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะ กิ่งหมากฮุ่งเฮา นู่น ป่าอ้อยเฮานะแม่ <laughs> ล่มเบิดเลย เดี๋ยวลงมาพาเบิ่งข้างล่างก่อน แล้วค่อยขึ้นข้างบน นี่มันสิท่วม อันนี้มันสิเป็นแอ่งนะ มันสิเป็นที่ต่ำ อ้อย อันนี้มันไหลลงไปหรือเปล่า กอนั่นน่ะ มันไหลจากนู่นลงไป ค่ะ อันนี้ดีนะ ยกเตียงขึ้นไปไว้นู่นนั่นน่ะ ขึ้นไปไว้หนีน้ำไง บอกยกขึ้นไปเลย เดี๋ยวฝนมาเฮาสิเอาบ่ทัน มันสิเอาเตียงเฮาไป ดูหมากฮุ่งเฮาดูเนาะ <laughs> ยังได้กินอยู่นะคะ สำหรับหมากฮุ่งเฮา ดกอยู่ หมากฮุ่งนี่ได้กินตลอดปีนะคะ อันนี้หญ้าฮกเลย ตัดแล้วรอบนึงนะ ทางนู้นบ่ได้ตัด พอดีน้ำท่วม อันนี้ตัดแล้วรอบนึง นี่หมากฮุ่งเฮา ดก ได้กินทานน้ำหมากฮุ่งค่ะนี่ น้ำขึ้นทั่วเบิดเลยนะคะนี่ ลาดเบิดเลย เดี๋ยวพาไปดูห้วยประสาน <coughs> น้ำขึ้นเต็มเบิดเลย เดี๋ยวได้หาขุดอีโปม นี่ น้ำห้วยประสานเฮานะนี่มาหลายแฮง ปีนี้ท่วม ท่วมขึ้นถึงข้างบนเลย ลาดสวนเบิดเลยนะคะ เสียหายอยู่ กิ่งมะละกอนะที่ตัดออกแล้วนะ ที่เอาถุงครอบนะเนี่ย มันสิแตกยวงแบบนี้แหละแม่ เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวพ้นหน้าฝนนี่มันก็เป็น ต้นหมากละกอเรา ต้นนี้ยังบ่ติดลูก นั่นเต็มเลย ต้นนี้ปีกายนี่บ่เป็น ต้นนู้นเป็นทั้งปีเลยนู่น นี่ป่าข่านะคะ ป่าข่า นี่ต้น ปานนท์เอาให้ก็เลยเอามาปลูก ปานนท์บอกต้นอีหยังก็บ่รู้ เอามาปลูกได้หนึ่งต้น ต้นที่สองอยู่ไส เอาได้ต้นเดียว ว่าเหมือนว่ามีอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ตายแล้วบ่ มันมีสองต้นนะ อ๋อ นี่ไงหงำหมด <laughs> ต้นมะขามหงำ บ่ได้มาลำไรเลย ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนค่อยมา อันนี้มะฮุ่งป้อม แตกยวงออกสามสี่ยวง ต้นนี้แหละที่ฝากไปให้พวกพี่เจเจหรือคนตังนะ นานๆ นู่นนะ มะฮุ่งอันต้นนู่นสิลูกยาว อันนี้มันหานาทีของแม่แคทนะ ส่งมานะนี่ ได้ตรงนี้ ตรงนี้ ปลูกตรงนู้น แต่ว่ามันก็ยังอยู่นะ สองสามลำ อันนี้ยังอยู่นะคะ ต้นเก๊กฮวยของแม่นงเยาว์นะ น้ำรูดเบิดเลยแม่เอ้ย นี่เพิ่งเอาหญ้าออก เดี๋ยวได้เอาปุ๋ยมาโหย น้ำขึ้นเต็มเบิดเลยนะนี่ มิถุนา หลับแล้วเมื่อยลูก ไปกลับบ้านปะ กลับบ้านลูก เอาพริกมาปลูก ซื้อมา 10 ถุง เยอะย่ามันตายก่อนเลยเอามาปักไว้ ค่ะ นี่มะฮุ่งเฮา น้ำลาดเหมือนมะพริกอ่ะ 2 ปีนี่ มะฮุ่ง สะออนแต่มะฮุ่งนะ ยังบ่เหลืองนะแม่ ยังบ่เหลือง <coughs> กรอบ อันนี้ปลูกใส่กับต้นพริก ตอนปลูกพริกนะ <coughs> อันนี้ก็กินได้เบิดปีนี่ ทั้งกินทั้งทานนะ แต่ละต้น นู่นเต็มเลย ค่ะ ไป เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน ไม่ได้เก็บหมากพริกเลยนะ เก็บพริกน้ำท่วมบวมเบิด แต่มันกะ เดี๋ยวมันก็ฟื้นนะ ดกดกนะ เพิ่งจะเป็น เพิ่งจะได้กินนี่ สะระแหน่ อยู่ตรงนี้เป็นสะระแหน่นะ หน้าหมาน้อยน่ะ สะระแหน่ ป่าคาเฮาก็งามงามนะ ยังบ่มีอย่างหนึ่งนู่น กอคา เบิ่งน้ำเอามา นี่ถ้าน้ำมาสุดหนานี่ต้องไปตัวนี้ เห็นพริกแล้วก็อดบ่ได้นะแม่ เก็บเอาก่อน แดงๆ เดิงๆ พอได้ตำ นู่น อันนั้นกล้วยของแม่นงเยาว์นั่นนะ หอมหอม เมื่อกี้ตัดไปสองเครือ น้ำมา มาเห็น ยังบ่ตึง เอาไปแล้วสองเครือ ออกหน่อดีๆ เด้อแม่เอ้ย ยังไม่สุก อันนี้กล้วยเปรี้ยว อันนี้กล้วยหอม กล้วยหอมเตี้ยนะ หอมหอม ไม้ค้ำหนูก็ไปน้ำน้ำละ ออกลูกดีๆ นะ ไปลูกไปกลับบ้าน นี่มันสิเป็นที่ต่ำ นู่นน้ำมันสิลงมา ลูดลงมา ส่วนมันเสียหาย แต่ว่าปลูกยางนี่ก็ได้การอยู่นะ เบิ่งป่าอ้อยเฮา <laughs> เอ้ย สิไปหาขายอยู่ไสอ้อยเฮานี่ เสียหายไหม ก็เสียหายอยู่ แต่เราก็ปลูกแต่พริกไง จะไปลงทะเบียนเสียหายบ่ ปลูกมะพริก ปลูกมะกอ ปลูกอ้อย ปลูกกล้วยนี่แหละ ใบโหระพา แมงลัก บวมน้ำเบิด อันนี้ต้องปลูกนา เดี๋ยวถ้าเกิดเดือน 11 นี่ก็เตรียมปลูกได้เลยนะนี่ ตัดหญ้าแล้วก็ปลูก บวมน้ำแล้ว มันเป็นที่ต่ำ นู่น กลับทางนู้นละ ตะไคร้ ตะไคร้ก็งามงามเลย พรุ่งนี้จะได้ลงมาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเอาคาดมาหยาง ลืมไปต้องเอาปลูกโน้นนี่นำเนาะ หมากพริกเฮา ปลูกยามฝนนี่ ได้พริกมาสี่ถุงหรือห้าถุง หามาบ่ได้ ต้นมันติดลม ปลูกแซมไว้ปีหน้าก็สิได้กินไง ตรงนี้มันเป็นสูงค่ะ ถ้าปลูกข้างล่างนะตายเมิด น้ำท่วมเห็นไหมนี่ อันนี้ต้องปลูกยาม เดี๋ยวได้ถอนทิ้งตรงนี้ ได้กินแต่ชั้นบนเนาะ พอได้กินนะ หมากพริกน้อย มันเป็นหมากพริกน้อยค่ะแม่นี่ นี่ เผ็ดน่าดูเลย กินกับส้มปลาน้อยเนาะ อุ้ยแซ่บ เอ้า ต้นนั้นบวมน้ำเลย 18 นาฬิกาได้ เดี๋ยวจะได้กลับบ้านละ ค่ำแล้ว เด็ดเอาพริกก่อน บวมน้ำเบิดนู่นนะ น้ำท่วม ว่าแต่ฝนมานะขาวเลยนะนี่ มันต่ำ ตรงนี้มันสิเป็นที่ต่ำกับสวนลุงไหวนะ เดี๋ยวก็ได้กินผักขมแล้วบัดนี้ น้ำท่วม ผักขมน้ำ เดี๋ยวเก็บพริกก่อนลูก เน่าไหม เน่า พอได้กิน ไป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 ก่อนไป วิ่งไปรถเราไปลูกไป เบิ่งดูโห บวมนะ <laughs> อะไรอะไรไม่ได้ไปใช่ไหม เดี๋ยวต้องได้มาตัดหญ้าลง ไปกลับบ้านค่ำแล้ว ต้นมะพร้าวน้ำหอมอยู่ทางนู้นน่ะ นู่นน่ะ ข้างกกมะเดื่อนะ ปลูกไว้ตรงนู้นที่มันสูง <laughs> เห็นแล้วกะ เออ ไปกลับบ้านกัน ถ้าบ่ยกที่แคมานี่คือสิไปเบิดเลยนะ ค่ะ เพราะว่าสวนเฮามันติดห้วย ไปกลับบ้าน เออ บรรยากาศยามแลงเห็ดสิออกบ่ ฟ้าแจ้งไล่เห็ดได้นี่ นี่ ฟ้ากะสิเปิดมื้อนี้ตั้งแต่ดำนามา ฟ้ากะสิเปิด ดูกระเทียงหนูนะ <laughs> หนูเอาเศษอันนี้มันหัก หนูก็เลยเอามาไว้ในสวนไง เอามันพอพักแดดฮ้อนไง เอาตะแคมาไว้ เดี๋ยวสิ นั่นค่อยตั้งใหม่ โอ้ หน่อไม้ไผ่กระตูนนะ งามแท้ ไผ่กิมซุง ไปกลับบ้านกัน สวยเลยนะ <laughs> มันเชื่อมหากันเนาะ สวยอยู่ ถ้าฝนตกชุบหลายยอดมันเฮาก็สีเหลืองนะ ย่านมันเน่า ค่ะ อันนี้สิเป็นทางภูพระแอกกับภูปะเหนะ อยู่โซนทางนี้ก็เชื่อมต่อภูหลวง มาพี่ลูก มาพี่ มาพี่ <coughs> ทางนะ ถ้าฝนชุบหลายนะ มันสิไปยาก มันเป็นดินเหนียวไงนี่ เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วมันก็เละนะ เละแล้วมันสิปั่นนะ มันไปบ่ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ มันสิลื่น เวลาเราขับไปขับไปแล้วมันก็สิเละ แล้วมันเป็นขี้เป็น มันเป็นขี้ดิ ขี้ เขาเอิ้นขี้หยัง ขี้เลน แล้วมันก็ไปบ่ได้